เราก็ได้มีเรื่องของความจุดประสงค์ในการที่จะต้องการพัฒนาทักษะนะครับนักศึกษาให้เป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ซึ่งตัวหลักสำคัญก็คือต้องการให้เขาเป็นคนที่พร้อมทำงาน เราอยากจะเห็น อาจารย์ใช้ภาษาอังกฤษในการสอนในรายวิชาปกติที่ตัวเองสอนมากขึ้น ที่สำคัญมากๆก็คือบุคลากรทุกคน นะครับของมหาวิทยาลัย ต้องการให้นักศึกษาพูดภาษาอังกฤษได้อาจารย์ต้องพูดภาษาอังกฤษในห้องนักศึกษามาติดต่อต้องเริ่มพูดภาษาอังกฤษกัน สวัสดีครับ ชาวประชากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ผมได้ได้มาร่วมในรายการของ Leader Talk นะครับก็ได้มีโอกาสที่จะได้เล่าให้ประชากรได้รับรู้รับทราบนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับทางด้านวิชาการและก็ ไอ ที นะครับก็ที่ได้รับบทบาทตรงนี้มาต่อเนื่องนะครับตั้งแต่สมัยที่เป็นผู้ช่วยอธิการบดีนะครับ แล้วก็จนกระทั่งมาเป็นรองอธิการบดีนะครับ เราก็ได้มีเรื่องของความจุดประสงค์ในการที่จะต้องการพัฒนาทักษะนะครับนักศึกษาให้เป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์นะครับ ของของมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งตัวหลักสำคัญก็คือต้องการให้เขาเป็นคนที่พร้อมทำงาน คำว่าพร้อมทำงานมันเลยยากในการตีความพอสมควรว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับพร้อมทำงานแต่ละสาขาก็แตกต่างกันนะครับเพราะความคาดหวังของผู้ใช้บัณฑิต จะแตกต่างกันนะครับว่า พร้อมทำงานของผู้ใช้บัณฑิตที่บอกว่าบัณฑิตมหาลัยขอนแก่นจบออกไปเนี่ยนะครับ พร้อมทำงานเนี่ยคืออะไรนะครับอย่างเช่นบางคนต้องการบอกว่าออกไปปั๊บทำงานในสิ่งที่บอกเนี่ยได้เลย แต่บางคนบอกว่าพร้อมทำงานของเขาก็คือบอกว่า พร้อมมีความรู้พื้นฐานมากพอที่จะต้องไปต่อยอดในขั้นสูงต่อได้นะครับก็เช่นถ้าเราต้องการให้วิศวกรคนหนึ่งไปผลิตรถยนต์เราไม่สามารถสอนผลิตรถยนต์ในมหาวิทยาลัยได้เพราะว่า ในเราผลิตวิศวกรไม่ได้ผลิตวิศวกรไม่ได้เพื่อสนับสนุน อุตสาหกรรมรถยนต์เพียงอย่างเดียวนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาต้องมีพื้นฐานพอที่จะไปสู่อุตสาหกรรมรถยนต์ได้นี่คือยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นความแตกต่างกันของแต่ละหลักสูตรในการที่จะพัฒนาบัณฑิตที่พึงประสงค์ให้พร้อมทำงานนั้นจึงแตกต่างกัน แต่สิ่งที่จะเหมือนกันอยู่เสมอนะครับก็คือเรื่องของทักษะทางด้าน soft skill ที่เขาเรียกก็คือทักษะของ การเรียนรู้ตลอดชีวิตทักษะของการแก้ปัญหาทักษะของการคิดวิเคราะห์ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ทุกสาขาจำเป็นที่จะต้องช่วยพัฒนาทักษะตรงนั้นให้มีนะครับก็อยากจะ ช่วย อยากจะให้ทุกหลักสูตรเนี่ยพยายามกระตุ้นเรื่องนี้ให้มากขึ้นเพื่อสร้างจุดเด่นเพราะในส่วนของความรู้เพียงอย่างเดียวบัณฑิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะไม่มีจุดเด่น นะครับเพราะว่าความรู้ บางครั้งบางมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะมหาวิทยาลัยไหนของประเทศไทยก็จะสอนในส่วนของความรู้ที่คล้ายๆกันเพราะหลักสูตรโดยตีกรอบที่คล้ายๆกันอาจจะโดยมาตรฐานวิชาชีพว่าต้องเรียนเนื้อหาแบบนี้หรือโดยกรอบคุณวุฒิอุดมศึกษาเองก็ตามนะครับแต่ว่าทักษะต่างหากที่เราจะสร้างจุดเด่นให้บัณฑิตเราได้นะครับอันนี้คืออยากจะกระตุ้นให้กับทางแต่ละคณะแต่ละสาขาพยายามทำเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยที่เราทำชัดเจนออกมานะครับตั้งแต่อดีตนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันที่ชัดเจนในยุคแรกๆที่เราทำพัฒนาจุดเด่นก็คือการพัฒนาให้มีการสอบทักษะทางคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับขั้นพื้นฐานของนักศึกษาระดับปริญญาตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ตัวนี้เราได้รับคำชื่นชมจากผู้ใช้บัณฑิตค่อนข้างมากว่าค่อนข้างจะมั่นใจว่านักศึกษาที่จบบัณฑิตที่จบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาสอบถามกันอีกว่าทักษะทาง ไอ ที เขาเป็นแบบไหนนะครับเพราะค่อนข้างที่จะมั่นใจจากสิ่งที่มีบัณฑิตเราจบออกไปหลายรุ่นแล้วที่มีความสามารถทางด้านนี้ในระดับที่ทำงานได้นะครับที่ยอมรับได้อาจจะไม่ใช่ถึงขั้นเขียนโปรแกรมเขียน เกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามีความสามารถในการทำงานที่เริ่มต้นได้นะครับได้ดีทีเดียวในขณะเดียวกันนะครับ บัณฑิตที่มาเรียนอยู่กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นแต่เขาอาจจะเป็นคนทำงานจากเดิมไม่เคยใช้เลยแต่พอจบออกไปได้ใช้ก็กลับมาแล้วก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยว่าได้เปิดโอกาสให้มีเรื่องนี้นั่นคือสิ่งที่เห็นชัดนะครับที่ทำมาในอดีตก็อยากจะ แต่ว่าไม่ใช่เพียงเรื่องเดียวนะครับสิ่งที่มหาวิทยาลัยทำอยู่ณขณะนี้แล้วเริ่มเห็นผลแล้วก็เพิ่งทำเป็นภาคการศึกษาแรกนะครับก็คือการปรับการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ นะครับ วิธีการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษในอดีตเราก็จะมองเป็นเหมือนกับเป็นวิชาแต่ละเนื้อหาวิชาก็จะเหมือนกันเป็นรายวิชาไปนะครับแต่เนื้อหาวิชาของภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่เนื้อหานะครับมันเป็นทักษะของการสื่อสาร โดยใช้ภาษาอังกฤษนะครับในสิ่งที่เราอยากเน้นนะครับให้เขาสื่อสารหรือพูดได้กล้าที่จะคิดกล้าที่จะพูดและถ้าเป็นไปได้คือสามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะครับว่าการใช้การที่อ่านภาษาอังกฤษมาเนี่ย มันหมายถึงอะไรนะครับเราก็จะเริ่มเห็นโดยการที่เราเรียนวิชาเดียวกันก็จริงแต่นักศึกษาจะถูกแบ่งระดับของการเรียนแตกต่างกันออกไปตามความรู้ความสามารถของแต่ละคนที่มีอยู่เดิม นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่านักศึกษาที่เขาไม่เก่งเขาต้องถูกถูกพัฒนาในรูปแบบหนึ่งนักศึกษาที่เขาเก่งปานกลางก็ต้องถูกพัฒนาให้เขาเก่งขึ้นมากกว่านั้นที่ต่อยอด แต่เรามีนักศึกษานะครับที่เขาสอบเข้ามาด้วยคะแนน เก้าสิบเก้า เต็มร้อยในวิชาภาษาอังกฤษหรือร้อยเต็มร้อยในวิชาภาษาอังกฤษ เด็กเหล่านี้หมายความว่าเขาพัฒนาไม่ได้แล้วหรือจริงๆแล้วไม่ใช่ เขายังพัฒนาไปได้มากกว่านั้นแต่พัฒนาในเชิงของการสร้างงานเลยครับการวิเคราะห์สร้างสรรค์ ภาคการศึกษานี้เป็นภาคการศึกษาแรกที่เราทำกับนักศึกษาที่แบ่งนักศึกษาและพัฒนาตามศักยภาพของเขาที่แท้จริง สิ่งที่เราพบก็คือว่านักศึกษาที่ปานกลางและก็เก่งสามารถที่จะสร้างผลงานดีๆออกมานะครับให้ให้เราได้เห็นนะครับว่า สามารถคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ออกมาที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ทำออกมาเป็นเอกสารที่ดีนะครับได้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีโอกาสในการเผยแพร่ให้ประชาคมได้รับทราบต่อไปนะครับของนักศึกษากลุ่มนี้อันนี้คือตัวที่ที่เราเห็นนะครับสิ่งที่ต้องทำต่อ ในเรื่องของทักษะภาษาที่ต้องการให้นักศึกษาโดดเด่นเนี่ยนะครับก็คือว่าเราอยากจะเห็นอาจารย์ ใช้ภาษาอังกฤษในการสอนในรายวิชาปกติที่ตัวเองสอนเป็นภาษาไทยนี่แหละมากขึ้นนะครับโดยที่ ต้องคิดเกณฑ์ กฎระเบียบในการสนับสนุนดำเนินการ ในเรื่องของงบประมาณนะครับหรือการฝึกอบรมนะครับหลายๆกระบวนการ อาจจะรวมถึง เค พี ไอ ที่แต่ละคณะหรือแต่ละหลักสูตรจะต้องร่วมกันดำเนินการให้ได้ว่า จะมีการเอาวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเอาเอาการเรียนการสอนวิชาปกติไปสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยให้มากขึ้นได้อย่างไรนะครับอาจต้องมีการตั้งเป้าหมายกันว่าในอีกกี่ปีข้างหน้าเราจะมีรายวิชาลักษณะอย่างนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเทียบกันไปแล้วนะครับของหลักสูตรปกติคือหลักสูตรภาษาไทยตามปกติของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งภาพนี้ จะเป็นภาพสำคัญที่เราเห็นว่า ถ้ามีการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษจริงๆนักศึกษาจะได้ใช้นะครับอาจจะเริ่มต้นง่ายๆครับเช่น สื่อ หรือเอกสารที่ใช้ในห้องเรียนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษก่อน นะครับส่วนอาจารย์บางคนเป็นอยู่แล้วก็อาจจะขยับออกไปเป็นการใช้ การการพูดนะฮะในห้องเรียนเป็นภาษาอังกฤษอาจจะครึ่งหนึ่งก่อนก่อนก็ได้ครับครึ่งชั่วโมงภาษาอังกฤษครึ่งชั่วโมงเป็น เป็นภาษาไทยนะครับก็ต้องยอมรับว่านักศึกษาเราก็ต้องอาศัยการปรับตัวสักระยะหนึ่งนะครับแต่ที่ผ่านมาในหลายๆสาขาวิชาได้ทำเรื่องนี้แล้วปรากฏว่านักศึกษาปรับตัวได้ไม่ช้าเลย นะครับเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เรามีอาจารย์ชาวต่างชาติมาสอนก็ปรากฏนักศึกษาเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเขาก็เขาก็พร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ภาคภูมิใจกับสิ่งเหล่านั้นเองอีกต่างหากนะครับอันนี้คือภาพที่ มหาวิทยาลัยทำในส่วนของการสนับสนุนให้มีการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น และอีกอันหนึ่งเรื่องของความเป็นสากลนะครับ การเรียนรู้ร่วมกันของนักศึกษา โดยการเรียนรู้ร่วมกันของคนที่มีมีมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เราไม่มองแค่ประเทศไทยอย่างเดียวละ เราจำเป็นที่ต้องมองออกไปนอกประเทศว่า เขาต้องเข้าใจวิธีคิดพื้นฐานของความคิดพื้นฐานของครอบครัวที่อาจจะแตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิงเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ตั้งแต่ตอนสมัยอยู่ในมหาวิทยาลัยนี่แหละ แล้วเมื่อต่อไปเขาออกไปทำงานนะครับ เขาต้องเจอกับคนเหล่านี้แน่นอนเพราะว่าเมื่อเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนการเคลื่อนย้ายของแรงงานทุกระดับมันจะเกิดขึ้นรวมทั้งคนที่จะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา ผู้บังคับบัญชาของเขาเองหรือเพื่อนร่วมงานของเขาเองจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่คนไทยเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปเพราะฉะนั้นการที่เขาจะรู้ว่า ตัวเองต้อง ต้องเข้าใจวัฒนธรรมอื่นเนี่ยจึงมีความจะทวีความสำคัญมากขึ้นนะครับ เราก็เลย มีกิจกรรมที่จะให้นักศึกษาได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนนะครับ กับนักศึกษาต่างชาติเนี่ยมากขึ้น นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคการศึกษาที่ผ่านมาและจะมากขึ้นเรื่อยๆในในในโอกาสถัดไปซึ่งเราได้มีการนำเอา เขาเรียก partner นะครับคนที่เรามี เอ็ม โอ ยู อยู่มากมายได้เข้ามาร่วมกันนะครับในการที่จะ เอาตัวนี้ออกมาใช้นะครับนั่นคือภาพใหญ่ๆที่อยากให้เห็นส่วนเรื่อง ไอ ที นักศึกษาเราเก่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็พร้อมขอให้เรามีระบบดีๆที่จะให้นักศึกษาได้ใช้งานนะครับและเหมือนกับปัจจุบันที่เรานำเอา Google Apps for Education ให้นักศึกษาได้ใช้แล้วก็แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ตลอดชีวิตอันนี้ก็จะเห็นภาพว่านักศึกษาเข้ามาใช้งานโดยที่ ไม่ได้มีการบังคับเลยนะครับอยู่ เกือบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักศึกษาทั้งหมดแล้วนะครับก็อยากจะเชิญชวนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ใช้เพื่อที่จะเป็นช่องทางในการสื่อสารสำคัญในโอกาสข้างหน้าระหว่างพวกเรา แล้วก็รุ่นพี่แล้วก็ พวกเรากันเองแล้วก็ตัวมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ ผมก็อยากจะเล่าภาพรวมที่ให้ สิ่งที่ต้องการมากๆจากประชาคมก็คือต้องร่วมมือกันนะครับต้องร่วมมือกันการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงโดยผู้บริหารโดยท่านอธิการกิติชัย หรือใครก็แล้วแต่เพราะเรื่องนี้ไม่ได้ดำเนินการให้แล้วเสร็จได้เพียง ระยะเวลาสั้นนะครับต้องอาศัย ที่สำคัญมากๆก็คือบุคลากรทุกคน นะครับของมหาวิทยาลัย ต้องการให้นักศึกษาพูดภาษาอังกฤษได้อาจารย์ต้องพูดภาษาอังกฤษในห้องนักศึกษามาติดต่อต้องเริ่มพูดภาษาอังกฤษกันนะครับต่อไป ตากล้องเหมือนที่ถ่ายผมอยู่ตอนนี้หรือทีมที่สัมภาษณ์ผมอยู่ตอนนี้ต้องไปสัมภาษณ์นักศึกษาที่เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ โดยที่อาจจะต้องพูดภาษาอังกฤษกันเอง นะครับโดยที่ต้องอธิบายเขาเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้คือภาพรวมที่เราอยากจะเห็นในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับและผมเชื่อว่าชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นน่ารักทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะผลักมหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำและก็เป็นความหวังของประเทศและความหวังของสังคมครับ